งาช้าง มัดเรียบร้อยแล้วค่ะ รอที่เราจะปล่อยให้เขามีรากออกมานิดนึง รากที่ว่านี่ก็คือ อ่า ราก รากใหม่อะค่ะ พอเริ่มเขาแตก แตกแล้วเราก็ตัดส่วนที่มัน ที่ ที่เป็นรากเก่านี้ทิ้งไป นะคะ อันนี้เรา เรา เราเลี้ยงเขา เพื่อให้รากใหม่เขา เขาขึ้นมา โดยจะใส่ปุ๋ยแล้วก็ดิน แล้วก็น้ำ มัด ที่มัดคือให้เขาทรงตัว ให้ ให้ตรง กว่านี้ก่อน แข็งแรงกว่านี้ก่อน ส่วนตัวนี้ต้นอ่อนเราก็ เลี้ยงต่อไป ส่วนตัวนี้ก็คือ อ่า เหมือนเดิม เรียนตามรุ่นพี่เขา ที่ต้อง เอามาชำใหม่ นี่ตอนนี้ได้ได้โตขึ้นแล้ว ตัวที่ ตัวนี้ที่กระทะลุกระถางออกมาเหมือนอย่างนี้ นะคะ แต่ตัวนี้โตแล้ว แล้วก็ตัวนี้ก็กำลัง ไล่ๆกันออกมา อันนี้ ครีบปลาวาฬนะคะ ได้หลายต้นแล้ว ทีนี้เราก็จะต้องมาลองดู รุ่นน้องของเขา นะคะ เดี๋ยวก็ต้องหากระถางมาเหมือนเดิม คงจะต้องหากระถางมาพร้อมๆกับ หลายๆต้นที่ชำไว้ นะคะ สวยนะคะ งาช้าง ไม้มงคลด้วยค่ะ นะคะ ก็ไม่มีอะไรนอกจากดูความสดสวย เขียวชอุ่มของต้นไม้ใบหญ้าไปนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ